แฟนอายุ 34 ปี หนูเป็นแม่ม่ายลูก 3 ตอนนี้เนี่ยอยู่กินกันมาได้ 5 ปีแล้วนะคะ ตอนแรกๆที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ปกติค่ะ คือก่อนมีอะไรกันเนี่ยนะคะเขาก็ไม่เคยเล้าโลมเลย เหมือนกับว่าเขาเองหนุ่มวัย 34 เนี่ยทำไม่เป็นนะคะ ดูเขาเขินๆ แต่พอหลังๆเนี่ยมันหนักกว่าเดิมก็คือว่าเขาเนี่ยไม่เคยทำการบ้านเลยค่ะ ถามเขาก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าทำงานเหนื่อย แต่เขานิสัยดีค่ะคุณหมอ เรื่องเงินเนี่ยเขาก็ให้หนูหมดเลย ทีเนี้ยมันก็ติดอยู่ในใจตลอดว่ามันเป็นเพราะอะไร ถามเขาเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูด
<chuckles>
รักก็ดี เงินก็ให้ไม่เคยขาดนะคุณหมอ แต่หนุ่มวัย 34 ซึ่งคุณผู้หญิงใน 41 จะทำยังไงกับคู่นี้ดีคะ จะช่วยยังไงดี คุณผู้หญิงเองก็อยากจะมีเซ็กด้วย
หลายคู่เป็นอย่างนี้แต่งงานแล้วบอกไม่ค่อยมีการบ้านเจ้าสาวก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจริงๆก็ต้องถามกันเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
เหนื่อยทำไม่เป็นหรือไม่ชอบ
อืม
หรือว่าจริงๆแล้วมีความซ่อนเร้นในความชอบเพศเดียวกันซึ่งมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเหมือนกันการที่ไม่ทำการบ้านเนี่ยมีหลายปัจจัยตั้งแต่เรื่องของ1 ไม่มีรสนิยมทางนี้2มีโรคประจำตัวทำให้ความต้องการทางเพศไม่มี3มีโรคทางกายทางใจความเหน็ดความเหนื่อยความเครียดอันนี้ก็จะมีหลายอย่างต้องคุยกันค่ะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะก็คงจะต้องหาสาเหตุว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นแต่ถ้าเราพอใจน้องต่างอีกประเด็นนึงมาที่อยู่ด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
พอใจ
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะ
ดูแลดีให้ตังค์พอแล้วดีไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน
อื มๆๆๆ ค่ะ ค่ะอะ
สรุปว่าแต่ล
อันนี้เบื้องต้นต้องคุย <chuckles>
ะคู่มีความสมดุลไม่เหมือนกันนะคะ
รักคืออะไร